จากหน้าไพ่ที่ได้นะก็มีเป็นเอ่อดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ น้ำมาเยอะเลยนะคะแล้วก็มีเป็นเอ่อไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะอันนี้ไม่มีธาตุลมอีกแล้วนะเด่นๆมีวัน จันทร์นะ High Priestess นะ Magician วันพุธนะ Wheel of Fortune วันพฤหัสนะแล้วก็ราศีเด่นๆมีแค่ Temperance คือธนูนะ ก็มีเป็นจันทร์พุธ พฤหัสนะแล้วก็เด่นธนูนะนอกนั้นก็มีแค่ดินน้ำ ไฟนะเอ่อ Wheel of Fortune มานะเรื่องของกงล้อโชคชะตานะเรียกว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านที่ดีขึ้นนะเพราะว่าทั้งกงล้อโชคชะตามาแล้วยัง Temperance ด้วยนะ Temperance เป็นไพ่ที่ดีนะ กับ Wheel of Fortune นะประกบบนล่างเลยนะ King of Pentacles นะก็เขาน่าจะเป็นแนวเอ่อ King of Pentacles ที่เป็นนิ่งสายเปย์นะแต่ว่าจะใช้สมองมากกว่าใจนะแล้วก็เป็นพวกนักธุรกิจ ซี อี โอ เอ็ม ดี ได้นะนิ่งวางมาดเลยนะก็ถือเหรียญไว้นะก็ไม่รู้ว่าเหรียญนี้คือคุณหรือใครนะเพราะว่า Temperance ก็คือจะมีการปรับสมดุลแก้ไขปรับปรุงตัวนะ balance ความสัมพันธ์กันนะคะก็เอ่ออาจจะมีความสัมพันธ์ ไปประมาณหนึ่งแล้วเราจะเห็นว่ามีถ้วยสองใบ นี้อยู่นะมีการ balance กันอยู่นะแล้วก็ เอ่อเป็นคู่กรรมคู่วิบากกรรมก็ได้เป็นเรื่องของโชคชะตานะเป็น destiny นะถ้า Wheel of Fortune มานะคือเป็นคู่กันนะทีนี้แปดไม้ถ้าจะมีการติดต่อมาอย่างรวดเร็วอย่างไวนะทางแชทสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะแปดวันแปด สัปดาห์นะก็เป็นคนเก่านะมีความคิดถึงอยู่นะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันได้นะคุณก็เป็น Queen of Cup นะเขายังรู้สึกนึกถึงคุณอยู่นะยังคิดถึงนึกถึงแล้วก็ยังมีผลต่อใจนะแต่ทีนี้มันมามี Magician เรามาขยายด้วย High Priestess นะ High Priestess เป็น พวกเอ่อ คนในความลับนะหรือว่าเอ่อคนที่เขาแอบซ่อนไว้นะแล้วมันดันมาขยายด้วยสามถ้วยนะแสดงว่ามี third นะนี่มีลับๆอยู่นะ third party นะมี High Priestess คือคนในความลับที่เขาเก็บไว้นะไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือใครนะนี่ก็เหมือนกับว่าเป็นคู่กันนะนี่ไม่รู้หน้าไพ่ของใครนะก็คือเอ่อจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะมีการติดต่อแล้วก็เป็นเรื่องของคนรักเก่าที่เขายังนึกถึงคิดถึงอยู่ว่าทีนี้ยังแอบซ่อนอยู่ไว้นะแล้วเป็นลักษณะของสามถ้วยคือ friend with benefit นะมากกว่าเพื่อนยังไม่ถึงขั้นแฟนนะอาจจะเอ่อรู้สึกพิเศษนะทีนี้จะมีการมาขอเริ่มต้นใหม่นะมีหนึ่งถ้วยนะได้เริ่มใหม่กับคนใหม่ก็ได้นะหรือคนเก่าแล้วแต่นะ เอ่อรู้จักกันมานานเกิน สิบปีนะเนี่ย แปดถึงสิบปีนะถ้า Knight of Pentacles นะแล้วก็เขาจะเป็นคนที่เรียกว่าเอ่อ นิ่งๆนะแต่ว่ายังมีความทรงจำฝังรากลึกกับคุณอยู่นะแล้วก็มีสิบเหรียญนะมีความ เรียกว่าเป็นนักธุรกิจนักลงทุนได้นะแล้วก็ครอบครัวการเงินค่อนข้างมั่นคงนะปลายทางก็ยังคิด อ่าเป็นลักษณะของความมั่นคงนะเขายังเห็นคุณเป็นครอบครัวอยู่นะหนึ่งถ้วยคือจะมีการ เอ่อเริ่มต้นใหม่กันนะมีข่าวดีได้นะแต่ทีนี้แค่ว่ามันมี High Priestess ไม่รู้ว่าแอบซ่อนอะไรไว้ค่ะแล้วกำลัง คิดสับรางอะไรหรือเปล่านะเพราะว่า Magician เป็นพวกเจ้าชู้ฉลาดแกมโกงนะ แล้วดันมาขยายด้วยคนในความลับนะอันนี้คือมือที่สามได้นะคะ เพราะว่า High Priestess คืออะไรที่ลับๆนะคะไม่ได้บอกใครนะก็ เป็นคุณหรือเปล่าหรือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะอาจจะนึกถึงคนเก่าคิดถึงแล้วก็แอบติดต่อมาลับๆแล้วก็ไปเริ่มกันใหม่อีก แต่มันเป็นเรื่องของ Wheel of Fortune ว่าเป็น Destiny หรือเป็นคู่กรรมวิบากกรรมก็ได้นะ แต่ถ้าดูอย่างนี้คิดว่าน่าจะมีสองคนมากกว่านะเพราะว่านี้แถวหนึ่งอันนี้อีก อีกคนหนึ่งนะค่อนข้างชัดนะว่าอันนี้คนหนึ่งอันนี้ก็อีกคนหนึ่งนะ รวมๆก็เป็นประมาณ